สวัสดีบารมีคนจน คืบหน้าล่าสุด ผู้พิการได้เพิ่ม หนึ่งพัน ต่อเดือน สูงวัยได้ แปดร้อย ต่อเดือน เด็กทารกได้ไม่ถึง ห้าพัน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจน ข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชน แด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ ช่วยกรุณากดแชร์ ออกไป และอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆ ท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้ง จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ ก่อนที่จะรับชมกันนั้น ช่วยได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบารมีคนจนด้วยนะครับ ตอนนี้ครับพี่น้องบารมี บารมีมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับกลุ่มเปราะบางมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ข่าวล่าสุดก็เริ่มมีการเห็นรูปเห็นร่างแล้วนะครับ ว่าใครจะได้ประมาณเท่าไหร่ แต่ก็ยังไม่เป็นทางการซะทีเดียวนะครับพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขเป็นทางการเนี่ยจะต้องผ่านมติครม.ก่อนนะครับ วันนี้เป็นแค่คำแถลงของท่านปลัดกระทรวงการคลังครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีอยู่นะครับสำหรับกลุ่มเปราะบาง สำหรับท่านผู้พิการ ผู้สูงวัย แล้วก็ผู้ปกครองของเด็กทารกนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิด มาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มารับฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับพี่น้องครับ กระทรวงการคลังเร่งจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเพิ่มอีก สาม กลุ่มเป็นเวลา สาม เดือน ลิเก ลำตัด นักกีฬา นักมวย เฮลั่น ได้รับความช่วยเหลือด้วย ก็เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายประสงค์ ภูลธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง ได้มีการเผยในที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติม ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า โดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องไปรวบรวมตัวเลข มานำเสนอกระทรวงการคลัง ก่อนกลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งประกอบด้วย สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มเปราะบาง คือเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการ และก็คนไร้บ้าน กลุ่มเปราะบางมีรวมกัน สี่ กลุ่มนี้นะครับพี่น้อง และก็ยังมีกลุ่มตกหล่น นั่นก็คือคนชายขอบ ผู้ที่เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต บุคคลล้มละลาย โดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เรียกย่อๆว่าพม.นะครับจะดูแลสองกลุ่มนี้เสนอแนวทางช่วยเหลือ สิบสาม ล้านคน วงเงินรวม สามจุดเก้า หมื่นล้านบาท ซึ่งการดูแลช่วยเหลือจะแตกต่างกันแล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกลุ่มคนพิการ สอง ล้านคนได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทผู้สูงอายุอาจได้เพิ่มจากเดือนละ หกร้อย บาทเป็นเดือนละ แปดร้อย บาท คนไร้บ้านพม.จะหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กที่แม่ลำบากฐานะยากจนพม.จะช่วยดูแลให้แต่จะไม่ได้ถึงเดือนละ ห้าพัน บาท เท่ากับว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระและเกษตรกร อีกกลุ่มก็คือกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาได้แก่ ลิเก ลำตัด นักกีฬา นักมวย กระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นผู้ดูแลโดยกลุ่มนี้จะได้รับการช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ทั้งนี้กลุ่มที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็คือกลุ่มข้าราชการบำนาญซึ่งได้รับเงินจากรัฐอยู่แล้วกลุ่มผู้ขายของออนไลน์พนักงานรัฐวิสาหกิจ ส่วนผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพและนักศึกษาจบใหม่อยากให้หางานทำมากกว่าเพราะว่ายังมีตำแหน่งงานรองรับกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่ง อ่ะก็นี่นะครับพี่น้องสำหรับกลุ่มของคนพิการนะครับสองล้านกว่าคนท่านปลัดกระทรวงการคลังเขานะครับก็ได้มีการบอกว่าจะได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับเขาใช้คำว่าเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่ได้บอกว่าจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าบอกว่าได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทแปลว่าจะได้ หนึ่งพัน ครั้งเดียวแต่นี่เขาใช้คำว่าจะได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ ท่านใช้คำว่าเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแปลตามตัวอักษรนี้นะครับพี่น้องก็แปลว่าจะได้เพิ่มทุกเดือนนะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยท่านได้แปดร้อยท่านก็จะได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ทุกเดือนนะครับคือนี่นะครับแปลตามตัวอักษรเลยนะครับพี่น้องได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท หมายความว่าจากเดิมเท่าไหร่ก็บวกไปอีก หนึ่งพัน นั่นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าจะได้แค่พันบาทเดือนเดียวหรือว่าสองเดือนเหมือนที่ผ่านมานะครับ เหมือนของโครงการท่านจุลินทร์นะครับผม และก็ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเงินคนละส่วนกันนะครับผมของท่านจุลินทร์นั่นน่ะเป็นเงินที่มาจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการแต่ว่าส่วนตรงนี้นะครับพี่น้องจะเป็นเงินที่มาจากเงินกู้นะครับเป็นเงินกู้เยียวยาโควิด เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยน่าจะคนละส่วนกันนะครับและก็เงินตรงนี้คือเยอะกว่ามากเลยนะครับและสำหรับในส่วนผู้สูงอายุอาจจะได้เพิ่มจากเดือนละหกร้อยบาทเป็นเดือนละแปดร้อยบาทแต่ในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุจริงๆนะครับคือได้สี่สเต็ปนะครับผมหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับถ้าเพิ่มจากหกร้อยเป็นแปดร้อยเนี่ย แล้วคนอื่นที่ได้เจ็ดร้อย แปดร้อยและ หนึ่งพัน เนี่ยไม่ทราบว่าเขาจะเพิ่มให้ด้วยหรือเปล่านะครับก็จะต้องรอฟังชัดเจนจากทางมติครม.กันอีกทีนะครับผม แล้วก็ความช่วยเหลือสำหรับในส่วนของคนไร้บ้านนะครับพม.ก็จะหาที่อยู่ให้ ส่วนเด็กเล็กๆนะครับที่แม่ลำบากนั้นฐานะยากจนพม.เขาก็จะช่วยดูแลให้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้ถึงเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับผมท่านปลัดกระทรวงเขาใช้คำนี้นะครับก็คือแต่จะไม่ได้ถึงเดือนละ ห้าพัน บาท ก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะครับบารมีก็เลยต้องให้ข่าวไปแบบนี้นะครับผมว่าได้ไม่ถึง ห้าพัน นะครับผมส่วนนี้นะครับเด็กเล็กที่แม่ลำบากฐานะยากจนนี้จริงๆแล้วข้อมูลที่บารมีรับทราบมานะครับก็คือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยเด็กทารกเนี่ยนะครับหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพ่อแม่คนไหนที่ไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้นะครับแต่ท่านปลัดบอกแล้วนะครับว่าจะได้น้อยกว่าผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระและเกษตรกรเพราะว่ากลุ่มนี้คืออาจจะซ้ำซ้อนถ้าซ้ำซ้อนเขาก็น่าจะไม่ให้นะครับผมเพราะว่าบางทีก็มีพ่อแม่บางรายนะครับที่ไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันถ้าได้เงินในส่วนตรงนั้นก็อาจจะโดนตัดนะครับผมแต่ตรงนี้ผมเดานะครับ และที่ว่าให้ไม่ถึง ห้าพัน ก็เพราะว่ากลุ่มแม่และเด็กกลุ่มนี้ก็คือได้เงินทุกเดือนกันอยู่แล้วนะครับเดือนละหกร้อยบาทตรงนี้เขาก็เลยไม่ได้ให้เยอะเข้านะครับแต่ส่วนกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมนี่จะได้เท่ากับเราไม่ทิ้งกันเลยนะครับ เอาละครับสำหรับลำดับถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเงินผู้พิการนะครับ อ่ะก็เป็นข้อมูลจากหน้าเพจของกรมส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับ ก็คุณนางธนาพรคือเป็นอธิบดีนะครับเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็ได้มีการกล่าวต่อไปนะครับว่า สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือดังกล่าวจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือ หนึ่ง คนพิการที่เคยได้รับเบี้ยความพิการแบบเข้าบัญชีอยู่แล้วจะได้รับเงินทางบัญชีเดิม และก็กรณีของคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการแบบรับเป็นเงินสดจะได้รับเงินสด และ สอง คนพิการที่ไม่เคยได้รับเบี้ยความพิการเจ้าหน้าที่พม.จะทำการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลความต้องการและเร่งจ่ายเงินช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้ครับหากคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการหรือว่าประสงค์รับเงินช่วยเหลือผ่านบัญชีธนาคารสามารถแจ้งข้อมูลมายังศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศนี่นะครับสำหรับผู้พิการนะครับที่รับเป็นเงินสดนะฮะ ตอนนี้ครับจากข้อมูลที่บารมีทราบมานะครับก็คือจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับผมช้ากว่ากลุ่มที่มีเลขบัญชีหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะรับเป็นเงินสดนะฮะถ้าอยากว่าได้รับเงินเร็วๆเนี่ย ให้ไปแจ้งเพิ่มบัญชีกับศูนย์บริการคนพิการทั่วประเทศนะครับให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีแน่นอนกว่านะครับรวดเร็วกว่า แล้วก็นี่นะครับคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการเนี่ยเจ้าหน้าที่พม.นะครับก็จะทำการลงพื้นที่ไปสำรวจความต้องการแล้วก็เร่งจ่ายเงินช่วยเหลือต่อไปนะครับ กลุ่มนี้ก็จะได้รับช้าเป็นเดือนเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ได้เพิ่มบัญชีเนี่ยสองกลุ่มนี้เนี่ยให้ไปเพิ่มบัญชีนะครับไม่งั้นท่านจะได้รับเงินช้าแน่นอนนะฮะและเดี๋ยวจะมีการจ่ายเงินในส่วนตรงนี้อีกนะครับท่านก็อาจจะมีปัญหาอีกเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีท่านควรไปผูกบัญชีเอาไว้นะครับ กับศูนย์บริการคนพิการนะครับผมลำบากครั้งเดียวครับพี่น้องแล้วก็ต่อไปก็จะสบายแล้วนะครับได้เงินไวกว่าสบายกว่าด้วยนะครับ อ่ะเอาละครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มมีข่าวดีเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับว่าใครจะได้รับเงินเป็นเท่าไหร่โครงการเยียวยาโควิด สิบเก้า นะครับกับทางรัฐบาลตอนนี้ก็เริ่มเห็นตัวเลขขึ้นมาแล้วลำไรลำไรแล้วนะครับคาดว่าครับอีกประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะทราบผลชัดเจนกว่านี้นะครับว่ากลุ่มใดจะได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ได้ตัวเลขอย่างที่ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ไปก่อนนะครับพี่น้องครับ อ่ะข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบได้โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับบารมีคนจนด้วยนะครับและอย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับผม วันนี้บารมีคนจนขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้กล่าวลาคำว่าขอบคุณมากครับ